ของประเภททีมเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวรอให้สายเข้าบีก่อนนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านจะได้ชมสดไปพร้อมกับเราครับพร้อมกับเกมการบรรยายเกมนะครับ เอาละครับรถกลับมาแล้วนะครับจากเองต้องเรียนพอครับเพราะว่า แล้วจังหวะนี้ ยิงที่ไม่สามารถตวัดลงไปได้เลยนะครับ เพราะด้วยสรีระของรถนะครับในรูปแบบรถส่งกันไปครับ ดึงสาวส่งอีกคันหนึ่งดึงครับ ด้านหลังนี่มีไปกระทืบโลวินด้วยครับ ไม่งั้นไม่ออกไม่ไปครับต้องช่วยกันครับ เอาแล้วครับด้านบนอีกคนหนึ่งรออยู่เอาตะขอไปเกี่ยว นี่ครับ รถขึ้นมาแล้วครับจังหวัดนี้ เดี๋ยวต้องลงอีกนะครับอีกจุดหนึ่ง ปักมาฝั่งนี้นี่เหมือน ไม่ใช่รถแบบ RC เลยครับ มุมนี้สวยครับ เป็นผสมไม่อยู่ในทีมนะครับแท็กว่างแล้วเลขสตาร์ทที่เลขที่เลขคี่นะครับก็จะสตาร์ทที่ลาย A นะครับส่วนสตาร์ทที่เลขคู่ก็จะสตาร์ทที่ลาย B นะตำแหน่งเป็น A B นะครับ คี่สตาร์ท A คู่สตาร์ท B นะครับ ฉะนั้นก็ลำดับสตาร์ทตอนนี้ก็ดูนะครับเพื่อนใครสตาร์ทต่อใครนะครับ ตามตารางก็ เร็วขึ้นไปเร็วขึ้นแล้วก็มีเกมการแข่งขันที่เรียกว่าค่อนข้างมีเพื่อนวิ่งด้วยสนุกสนานกันเลยทีเดียว ถูกต้องครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งทั้งหมด 27 คันเลยนะครับก็เอาลำดับสตาร์ทนะครับเลขคี่ไปแข่งที่ทีม A ส่วนเลขคู่ไปแข่งที่ทีม B นะครับ ก็ทีม A ทีมนี้ก็คือน้อยกว่านั่นเองนะครับ ไม่ฟังกันเลยนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับ
เอาละ